เลยครับพี่
อ้าว เดี๋ยวผมผมผมแถลงก่อนก็แล้วกันเผื่อ จะมีอะไรถามก็ค่อยถาม
ครับ
คือวันนี้เราได้ไปที่ ที่ศาลอย่างที่ทราบกันแล้วว่าเมื่อวาน ศาลอาญากับศาลอาญากรุงเทพใต้มีคำสั่งมาช่วงเย็นนะ อนุญาตไม่อนุญาตอะมีคำสั่งให้ออกหมายปล่อย ตะวันกับแบม แบมเนี่ยคดีอยู่ที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ตะวันอยู่ที่ศาลอาญารัชดา เราเองไม่เห็นรายละเอียด เรารอจนกระทั่งค่ำเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ของราชทัณฑ์เนี่ย เอาหมายปล่อยของทั้งสองของสองศาลมาปล่อย คำว่าปล่อยก็คือว่าปล่อยโดยไม่มีเงื่อนไขอะไร แต่ศาลอาญากรุงเทพใต้เนี่ยให้ปล่อยโดยไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยแต่ศาลอาญารัชดาเนี่ยให้ปล่อยตะวันมีกำหนดหนึ่งเดือน และให้ไปรายงานตัว แต่ก็ไม่มีเรื่องของการติด อี เอ็ม หรือไม่ได้มีการที่ กำหนดห้ามออกนอกบ้านห้ามไปโน่นไปนี่ไม่มี อันนี้คือคำสั่งศาลนะ ตรงนี้ผมขอแถลงทำความเข้าใจนิดนึงในฐานะทนายความของทั้งสองคนว่า ยังมีความเข้าใจผิด มีสื่อมวลชนไหนแล้วก็เพื่อนฝูง ของทั้งสองคนโทรมาถามว่าทั้งสองท่านเนี่ยไปยื่นขอประกันตัวหรือศาลถึงให้ คือในข้อเท็จจริงไม่ใช่นะฮะ น้องทั้งสองคนเนี่ยเขาจริงๆเขาได้รับการประกันตัวอยู่แล้ว ก่อนที่จะมีการอดอาหารเนี่ย เขาเป็นคนไปขอถอนประกันตัวเอง ถอนประกันตัวเองจากศาลอาญาและศาลอาญากรุงเทพใต้ แล้วก็เลยต้องถูกเข้าไปขังในเรือนจำ จนกระทั่งเขา ประท้วงด้วยการอดอาหารเพื่อที่จะขอเรียกร้องให้ ศาลอาญาปล่อยตัวให้ประกันตัวผู้ต้องหาทางการเมือง จำนวน แปดถึงเก้า ราย ที่ถูกขังอยู่โดยไม่รับการประกันตัวมาเป็นเวลาปีเศษ อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาเรียกร้อง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้การที่ศาลอาญากับศาลอาญากรุงเทพใต้ มีคำสั่งปล่อยเนี่ยมันเกิดจากกรณีที่ผู้อำนวยการมหาวิทยาผู้ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ คุณหมอพฤหัส ได้ไปยื่นคำร้องต่อศาลทั้งสองว่า อันนี้คำร้องก็อยู่ในมือผมเนี่ยนะผมเพิ่งเห็น ว่าเด็กทั้งสองเนี่ยเป็นผู้ป่วย ที่ได้รับ ส่งมาจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ ขณะนั้นคือวันที่เจ็ดที่ยื่นคำร้องเนี่ย มีอาการสาหัสวิกฤตใช้คำว่าในในคำร้องนี่เขียนว่ามีอาการวิกฤต อาจจะเสียชีวิตได้ แล้วก็มีรายละเอียดทางการแพทย์แนบไป ซึ่งอันนี้เป็นความลับของเป็นเป็นข้อมูลส่วนตัวของคนไข้กันแล้วกัน ผมใช้คำพูดของคุณหมอก็แล้วกัน ที่ส่งต่อศาลว่า แบมกับตะวันเมื่อวันที่เจ็ดคือเมื่อวานนี้มีอาการวิกฤต ซึ่งอาจจะเสียชีวิตได้ แพทย์ขอให้ศาลเนี่ย ใช้หลักในในคำร้องนี้นะ ซึ่ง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 ทางเราไม่ไม่รู้เลย เราไม่ได้รู้ท่านใช้คำว่าให้ถือหลักว่า ให้เนื่องจากทั้งสองคนยังเป็นผู้ต้องหาที่ศาลยังไม่ตัดสิน ขอให้ถือหลักว่าเขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสิน และตามหลักรัฐธรรมนูญว่า จะควบคุมผู้ต้องหาและจำเลยในคดีอาญาไว้เท่าที่จำเป็นเพื่อไม่ให้หลบหนี โรงพยาบาลเห็นว่ากรณีนี้เป็นกรณีที่ศาลน่าจะใช้อำนาจปล่อยเขาโดยไม่มีเงื่อนไข เพราะว่าการรักษาพยาบาลภายใต้การควบคุมของราชทัณฑ์เนี่ย มีผล ต่อ จิตใจของผู้ป่วยและเป็นอุปสรรคในการรักษาพยาบาล ศาลท่านก็วินิจฉัย แล้วก็มีคำสั่ง คำสั่งก็คงแนวเดียวกันนะฮะ ไปในทำนองที่ว่าผมผมผมสรุปให้ฟังก็แล้วกันคำสั่งก็ไปในทำนองว่า เมื่อแพทย์รายงานมา เห็นว่า จำเลยเนี่ยอาจจะอยู่ในภาวะวิกฤตที่อาจเสียชีวิตได้ ประกอบกับการเข้าเยี่ยมจำเลยจากบุคคลใกล้ชิดซึ่งอยู่ในความ อยู่ในความควบคุมดูแลของเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ต้องเป็นไปตามระเบียบ เป็นปัญหาในการเยียวยาจิตใจของจำเลยในขณะนี้ซึ่งอยู่ในภาวะวิกฤต ออกหมายปล่อย ถามว่าออกหมายปล่อยมีผลอย่างไร มีผลให้ทั้งสองคนปัจจุบันไม่ได้เป็นผู้ต้องขัง ในคดีอาญาเพียงแต่เป็นจำเลยในคดีอาญา ไม่ต้องประกันตัวไม่ต้องมีหลักประกัน ราชทัณฑ์ควบคุมตัวเขาไม่ได้เขาจะไปอยู่ไหนก็ได้ ไม่มีเงื่อนไขใดๆที่ศาลจะควบคุมเขาได้ เพราะว่าปล่อยไปแล้ว แต่ก็ว่ามันก็มีกฎหมายข้ออื่นนะฮะห้ามไปกระทำการใดๆตอนนี้ ตรงนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงที่สรุปให้ทราบ ทั้งสองคนก็เป็น ให้ให้เข้าใจกันว่าเป็นเรื่องกรณีที่ศาลทำ ฝ่ายเดียวโดยโรงพยาบาลเป็นคนไปยื่น ในประเด็นนี้เนี่ย น้องทั้งสองให้ช่วยย้ำอีกทีว่า เขาเองไม่ทราบนะ เขาไม่รับรู้ ไม่รับรู้มาก่อนเลยเพิ่งรู้เมื่อวานนี้ว่าเขาอยู่ๆให้ปล่อย แล้วเขาคิดว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เขา ต้องการ ในการที่เขาอดอาหาร แล้วเขาก็ไม่ได้ประท้วงศาลไม่ได้กดดันศาลเขาขอให้ โปรดพิจารณาให้ผู้ต้องหาทางการเมืองซึ่งติดคุกมาแล้ว บางคนอายุสิบแปดปีเศษเองในข้อหา ครอบครองระเบิดวัตถุระเบิดเนี่ยติดคุกอยู่เก้าเดือนเศษบ้างสามเดือนเศษบ้างสองเดือนเศษบ้าง บางคนก็มีครอบครัวก็ได้รับความยากลำบาก ยื่นประกันศาลก็ไม่ให้ ความจริงแล้วข้อกล่าวหาตรงนี้เขา ตะวันกับแบมเห็นว่า มันเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่ถูกกล่าวหาควรจะได้สิทธิ์ไม่ว่าเขาจะโดนโทษสูงขนาดไหนเพราะว่า ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาและหลักรัฐธรรมนูญเนี่ย ข้อกล่าวหาของรัฐก็เป็นเรื่องที่ ที่เป็นแค่ข้อกล่าวหา เขาควรจะมีโอกาสที่ใช้ชีวิตเขาระหว่างที่ยังไม่ตัดสินให้บริสุทธิ์จะไปหาหลักฐานมาสู้คดี กรณีจึงเป็นเรื่องที่เป็นหลักการทางกฎหมายทั้งนั้น เขาเห็นเขาต้องการตรงนี้ เพราะฉะนั้นเขาก็มีความเสียใจที่ศาล ศาลอาจจะเข้าใจเจตนาเขาผิดเขาไม่ได้ต้องการประกันตัวเอง และเขาก็ไม่ได้ต้องการจะฆ่าตัวตายด้วย เขามีจิตสำนึกมีความต้องการที่จะอธิบายต่อสังคมเรียกร้อง มโนสำนึกของนักกฎหมายทั้งประเทศว่า สิ่งที่ทำไปเนี่ยมันถูกหรือเปล่า และถ้าถ้ามันชนะหรือได้ผลที่ผู้คนกลับมาสนใจเนี่ย มันก็จะเป็นหลักประกันให้กับ กับทุกๆครอบครัว ว่าลูกหลานไม่ต้องถูกตำรวจเอาตัวไป เอาไปขังในคุก โดยไม่มีหลักประกัน โดยไม่มีโอกาสจะต่อสู้คดีอันนี้เป็นหลักประกันที่ ที่ผมก็คิดว่าตามตามหลักวิชาการที่ผมเรียนมามันถูกต้องและตามหลักกฎหมายทั่วไป กฎหมายมันก็ต้องเริ่มต้นจากคนต่อสู้อ่ะเพื่อให้สร้างให้มีกฎเกณฑ์ที่ดีนะครับ ผมก็ แถลงแทนเขาในประเด็นนี้ให้เข้าใจเป็นประเด็นเบื้องแรกก่อน คือเขายืนยันว่าเขาไม่ได้รับรู้เรื่องนี้ คราวนี้ทุกคนคงอยากจะถามว่าแล้วตะวันกับแบมเขาจะทำยังไงต่อไปใช่ไหม ก็คุยกันนานที่ออกมาช้าเนี่ยเพราะว่าก็เอาเอกสาร รายละเอียดมาให้ดูแล้วก็คุยกัน เอ่อ เดี๋ยวเอาอาการก่อนได้ไหมฮะคือวันนี้ ตะวันกับแบมยังคงอดอาหารและอดน้ำอยู่ แต่เพื่อให้เป็นไปตามคำขอร้องของคุณหมอเนื่องจากสภาพเมื่อวันที่เจ็ดคือเมื่อวานนี้วิกฤตมาก อย่างที่คุณหมอเขียนไปใน คำร้องถึงศาลเนี่ย ตะวันกับแบมก็ไม่มีคือคือง่วงมากเพลียมาก ตอนนี้ยังยอมรับอยู่ก็คือน้ำเกลือ เกลือแร่นะน้ำเกลือที่หยอดใส่แขน และ ก็ ยังไม่ยอมรับ วิตามินหรือรับอาหาร หรือดื่มน้ำคือจะมีจิบน้ำก็ตอนที่ ปากแตกและมีการทาครีมทาอะไรเพื่อให้มัน ให้ให้ให้มันบรรเทาอาการเจ็บปวด ตอนนี้มีอาการแสบท้องแล้วก็ มึนหัว นอนไม่หลับเมื่อคืนบอกนอนไม่หลับเมื่อคืน เพราะมันนอนไม่สบายปวดปวดตัวตะวันนี้ปวดร่างกายอย่างมาก ปวดเส้น อาจจะเป็นเพราะว่า เสียบน้ำเกลือเข้าไปแล้วมันมีผลทำให้เขาคือเขาบอกว่าหมอมาวัดความดันเขานี่เขายังเจ็บปวดทุรนทุรายเลย ก็อาการเป็นอย่างนี้ครับ วันนี้ก็ได้คุยกัน วันนี้ก็ให้เขานอนเต็มที่ก่อน ผมบอกไว้แล้วให้นอนแต่เช้าจนนี้ วันนี้ผมจะมาตอนบ่าย เขาก็ทั้งสองคนก็มานั่งคุยกัน สรุปอย่างนี้ครับ จะออกไปหรือเปล่า ผมถามเพราะว่า สื่อมวลชนก็สงสัยมากเลย เราไม่ควรจะปล่อยให้เขาสงสัยในตัวเรา เพราะทุกคนก็ คนที่เป็นห่วงเราก็จะเป็นห่วงเรา คนที่สนับสนุนเราเขาก็อยากรู้ คนที่ไม่เห็นด้วยเราเขาก็อยากรู้ แล้วเราเป็นเป็นเรื่องสาธารณะแหละ เขาบอกจริงๆเขาไม่ได้คิดอะไร สิ่งที่ศาลตัดสินมาเมื่อวานที่ว่าให้ปล่อยตัวเขาเนี่ยเขาไม่ได้คิดอยู่ในความรู้สึกเขาเลย เขาคิดอยู่อย่างเดียวว่าทำไมถึง ไม่ฟังเหตุผล ทำไมผู้ใหญ่ถึงไม่ฟังเหตุผล ทำไมถึงไม่ยอมรับในหลักการ ทำไมไม่นั่งคุยกัน ทำไมไม่เปิดโอกาสให้ผู้คนได้ ได้ใช้ได้ใช้สิทธิตามกฎหมายที่มีอยู่ในการประกันตัว เขา สรุปนะฮะ เขาบอกอย่างนี้ว่า ข้อหนึ่ง จากวันนี้ไปเนี่ย เขาจะขอให้ทนายความ ช่วย คือให้ทีมงานของทนายความเราเนี่ย ช่วยยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราว ผู้ต้องหาทางการเมืองที่ศาลไม่ให้เนี่ย ทั้งเก้าคน เอ้ย ทั้งเจ็ดคน แปดคนอีกทีหนึ่ง ซึ่งพรุ่งนี้เราจะดำเนินการให้เขา เพราะสิทธิในการประกันตัวยื่นได้เมื่อไหร่ก็ได้ เพราะเขายังไม่ถูกตัดสินว่าเป็นจำเลยนะ เสร็จแล้ว เขาสั่งให้ เขาขอร้องนะ ไม่ได้สั่ง ให้ทีมทนายความ ไปยื่น ขอปล่อยตัวชั่วคราว อีกครั้งหนึ่ง ส่วนคนที่ศาลให้ยื่นเอกสารเพิ่มเติมหนึ่งท่านเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องการเรียน ก็ให้ไปยื่นซะ และคนที่ศาลสั่งสืบสอบ จำได้ไหมฮะ มันทั้งหมด มันจะมีคนมีอยู่กลุ่มหนึ่งที่ศาลสี่คนอ่ะ ศาลให้ไปสืบสอบ ให้กรมคุมประพฤติ ก็ให้เรา ประสานงานให้เขาไปรีบ หรือเรียกร้องขอให้ทาง กรมกรมคุมประพฤติเนี่ย สืบสอบและส่งศาล ศาล ศาลให้เวลาถึงสิบห้าวัน แต่เขาขอว่าให้เสร็จภายในสามวันนี้ได้ไหม โดยในระหว่างนี้เขาจะยังคง ไม่ยอมรับน้ำรับอาหารและรับยาต่อไป แล้วรอฟังสิ่งที่ ที่เราไปทำให้เขา ถ้าหากมันมีความก้าวหน้าขึ้นมา หรือถ้าก็ก็คงจะต้องว่ากันต่อไป แต่ แต่ ตะวันกับแบมบอกว่าถ้า ถ้าไม่ภายในสามวันไม่ได้รับ การตอบรับ หรือยังไม่มีการมานั่งฟังหรือคุยกัน จะ จะขอออกจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ ด้วยเหตุผลอะไร หนึ่ง ก็คงเขาจะยืนยันอดน้ำอดอาหาร และจะไม่รับ เกลือแร่แล้ว เพราะงั้นเขาก็จะรบกวนมหาลัยธรรมศาสตร์เกินไปเขาก็เกรงใจ และขอขอบคุณมหาลัยธรรมศาสตร์ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ที่ช่วยเขาดูแลร่างกายเขาเนี่ยนะ และเขาก็จะไปอดน้ำอดอาหาร ในสถานที่ที่เหมาะสมต่อไป เมื่อครบสามวัน แล้วไม่มีอะไรคืบหน้า เขาก็ตัดสินใจกันแล้วว่าเขาจะ ไป ไปต่อสู้ตามวิธีทางของเขาก็คือการอดน้ำอดอาหารตั้งแต่เขาที่เขาอยู่ในคุกมาแล้วนะ ที่สถานที่อื่น เขาก็ใช้คำว่าในสถานที่ที่พวกหนูเห็นว่าเหมาะสม แต่เป็นการไปอดน้ำอดอาหารแล้วก็ยังยืนยันในข้อเรียกร้องของตัวเองอยู่ อันนี้ผมสรุปแบบชัดเจนนะนะ เพราะรายละเอียดมากกว่านี้ผม ไม่สามารถบอกได้เพราะเขาไม่ได้บอกผม เช่นสถานที่ที่เหมาะสมคืออะไร อดน้ำอดอาหาร ขนาดไหนนะแต่เขาจะดำเนินการต่อไป เขาให้เวลาผมเนี่ยสามวันไปดำเนินการ ที่จะขอให้ ศาลฟังเสียง ลูกหลานสองคนนี้ครับ นี่คือสิ่งผมไม่แน่ใจว่าเขาได้ปรึกษาครอบครัวเปล่านะเพราะตั้งแต่เมื่อคืนในครอบครัวเขาก็มาอยู่ด้วยกัน
ว่ายังไง
ผมไม่แน่ใจวันนี้วันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าทางเขาคือผมฟังจากปากเขาอะ
อืม
ผมถามว่าแล้วคุณพ่อแม่ว่ายังไงเขาก็ไม่ได้ตอบคำถามนี้
อ๋อคุณพี่ทนายยังไม่เจอ
วันนี้ไม่เจอแต่ตั้งแต่วันนั้นเจอแล้วไม่เจอวันนี้ยังไม่เจอกันเลยเพียงแต่ว่า
ไม่เจอคุณพ่อคุณแม่อืม
เพียงแต่ว่าวันนี้พ่อแม่เขาก็สามารถที่จะไปเยี่ยมได้ในช่วงเวลาอื่น ผม ผมคิดว่าเขาเป็นการตัดสินใจเขาเองนะเพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่า เราได้คุยกันหลายครั้งว่า คุณต้อง ต้องต้องต้องตัดสินใจ ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้คุณไม่มีความจำเป็นที่ต้องรีบร้อนคุณ ดูจากความพร้อมดูจาก คือผมเข้าใจว่า ลูกความผมเขาก็มีเกียรติยศศักดิ์ศรีอ่ะเหมือนกับศาลเนี่ย ศาลบอกว่าใครกดดันศาลไม่ได้ผมว่าตะวันกับแบงก็ใครกดดันเขาไม่ได้เหมือนกัน คนมันเท่ากัน ผมถึงกังวลใจ แจ้งแก่ สื่อมวลชนครับ มีอะไรจะสอบถามได้ครับ ผมหมดคำแถลงแล้ว
โดยส่วนตัวที่เป็นทนายความดูแลคดีว่าเป็นความเป็นห่วงมากน้อยขนาดไหนถึงเวลานี้ครับ
ผมห่วงฮะ เพราะผมคิดว่า เท่าที่ผมดูสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเวลา สิบแปด วันที่ตั้งแต่เขาอดอาหารผ่านมาเนี่ย ผมไม่เห็น การตอบรับ ไม่เห็นการตอบรับ ที่จะรับฟังเหตุผลกับตะวันและแบม เช่น เช่น เอ่อผู้ต้องหาเนี่ย แปดเก้าคนที่เป็นผู้ต้องหาทางเป็นคดีการเมืองแน่เพราะไปประท้วงรัฐบาลที่สามเหลี่ยมดินแดงเพราะจะเดินขบวนไปไล่นายก ที่บ้านนายกตรงรัฐวิภาวดี เป็นคดีการเมืองแน่นอนถูกกล่าวหาว่า ใช้อาวุธ ครอบครองวัตถุระเบิด ไม่ใช่อาวุธสงครามนะ ก็มีคนกระแนะกระแหนว่าเอออย่างนี้ มันไอ้ลูกระเบิดปิงปองมันก็เป็นระเบิดปิงปองก็ดีประทัดยักษ์ก็ดีมันก็เป็นอาวุธทำลายได้นะ ก็ถูกต้องอ่ะอย่าว่าแต่ระเบิดปิงปองเลยไม้หน้าสามมันก็เป็นอาวุธละ ตามกฎหมายอ่ะ แต่อันนี้เป็นเพียงข้อกล่าวหา เราคุยกันก่อนที่เราจะเรียกที่ตะวันจะเรียกร้องเขาให้ผมอธิบาย คดีพวกนี้ให้เขาฟัง คือไม่ใช่เขาดื้อที่จะไม่ฟัง และที่สำคัญคนพวกนี้เขาปฏิเสธมาตลอด บางคนติดติดโดยไม่ได้ออกมาดูเดือนดูตะวันเนี่ย เก้าเดือนกว่าแล้วคดีแบบนี้ ผมเห็นในในประเทศไทยเนี่ยก็ให้ประกันโครงโครงคดี ฉ้อโกงประชาชน พันกว่ากรรมถ้าติดคุกก็เป็นร้อยปีอ่ะเป็นพันปีอ่ะแต่ติดได้อย่างมากห้าสิบปีทำไมให้ประกัน เพราะว่าอะไรเขาเขาให้ผมก็ไม่ได้ขัดแย้งผมก็เลยว่าเพราะตามหลักเราเป็นนักกฎหมายอ่ะ เขาเป็นแค่ข้อผู้ถูกกล่าวหา ในประเทศไทยตำรวจ ดำเนินคดีคนเนี่ยมีสักกี่มีกี่เปอร์เซ็นต์ที่ศาลลงโทษจำคุก มันมัน แล้วคนที่เขาติดคุกโดยนั่นจะเอาอะไรชดใช้เขาวะ บอกมีเงินกองทุน ชดเชย ติดคุกได้วันละห้าร้อยบาท ใช่ไหมให้พวกเราวันละสองพันเรายังไม่ไปเลย ใช่ไหมครับมหาเศรษฐีอ่ะให้วันละหมื่นยังไม่ไปเลย แค่จะติดคุกก็หนีไปอยู่ลอนดอนแล้ว เพราะฉะนั้น ข้อสันนิษฐานว่าต้องบริสุทธิ์ต้องถือเป็นผู้บริสุทธิ์ก่อนกฎหมายนี่เป็นหลัก ผมว่า ตะวันกับแบมเขาต้องการจะพิสูจน์ด้วยด้วยเจตนาที่ใสซื่อบริสุทธิ์เขาเพราะฉะนั้นผมตอบได้ว่าผมไม่หวัง ถามว่ากังวลใจไหมกังวลใจ กังวลใจที่จะไม่มีใครฟังเขาอะ ผู้มีอำนาจอะนะ คือไม่มีใครลงจาก หอคอยลงมาฟังสิ่งที่พูดซึ่งมันเป็นเรื่องจริงๆมันเป็นเรื่องปกติถ้ามาเดินดินอย่างพวกเราเนี่ยพูดกันง่าย ใครจะให้เขาเพราะงั้นผมคิดว่าเขาทำแบบเนี้ย มีแต่ความยากลำบากผมก็หนักใจนะฟังสิ่งที่เขาตอบมาแล้วต้องมาพูด คือหนักใจมากเพราะว่าผมเชื่อว่าเวลามันน้อยเกินไปสามวัน แต่ว่าจะทำไงมันเป็นความต้องต้องการของเขา
แล้วในส่วน
อันนี้ไม่มีสัญญาระหว่างเรากับศาลเลยนะ ศาลหมายปล่อยเหมือนกับว่า เอางี้ยกตัวอย่างเหมือนว่า ศาลตัดสินพิพากษาว่าคุณไม่ผิดเขาก็ออกหมายปล่อยเลย
แต่สถานะยังเป็นผู้ต้องหา
อืม
เป็นจำเลยในคดีอาญา
เป็นผู้จำเลยคดี
จำเลยในคดีอาญา
เป็นจำเลยในคดี
ก็ไม่เป็นไรก็ชี้แจงถึงว่ากร